ก็ คณะกรรมการพี่น้องชาวบ้านหมู่ม่วงทุกคนนะครับก็ขอขอบคุณคุณจุฑาวินีจำปาบ้านคำกุงนะครับที่ให้โรงทานตรงนี้มานะครับขอขอบคุณมากๆนะครับและก็ขนมจีนแม่ครัววัดเหนือหมู่ม่วงทุกคนทุกท่านนะขอขอบคุณท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับตลอดทั้งคุณบุญล้ำพันธ์สำบางพร้อมทีมงานบ้านคำกุงนะครับขอขอบคุณมากๆนะครับและก็คุณครูภัทราพรข้างกุงตรงนี้ท่านให้โรงทานมาข้าวมันไก่นะครับขอกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงเลยนะขอพระอานิสงส์ในท่านได้ทำในวันนี้ในครั้งนี้ขอจงเป็นพระปัจจัยให้แก่ท่านนำไปสู่ความสุขความเจริญกับครอบครัวของท่านและชีวิตของท่านให้มีแต่ความสุขความเจริญมีความรุ่งโรจน์โชติช่วงตะวันในที่ในตำแหน่งหน้าที่การงานอย่าให้ได้มีอุปสรรคใดๆทั้งสิ้นนะให้เจริญขึ้นเจริญขึ้นอยู่ตลอดเวลานะครับขอกราบขอบพระคุณครับผม
เดี๋ยวทาเขาเจ้ากันเด้อ ได้ล่ะผู้ใหญ่บ้านลุกมาได้ล่ะ เดี๋ยวก็ท่าน เฮาเดี๋ยวลงเงินแต่เรียกไปเฮาเหมือนเนาะ คุณน้อย
พี่มาทางนี้ทางนี้ก็ได้
พี่บอก
พี่แม่พี่พี่มาทางนี้ก็ได้ทางหลัง
เอาขึ้นทางนี้บ่ได้บ่
คุณ
น้อยคุณน้อยไม่ค่อยจะเอานี่ขึ้นไปใส่
นี่วางทางไหน ขึ้นไปนี่บอก
มานำไฟให้
เดินเข้าไปในเรื่องคุณตรงปรำพิธีบวงสรวง
เอาวางไว้นี่ไว้นี่บอก
ขอใจเย็นๆเมื่อนี่ ผู้พาพิธีใจละละ ยิ้มแล้วหลังจากที่เมื่อยมาหลายมือนอก เออมื่อนี้ พิธีใจแล้ว เออขอเชิญเจริญพรเด้อพ่อแม่ออกเด้อยายไข่ไป เออขอพรให้ลูกได้มีอายุมั่นขวัญยืนคือยัง อ่าคุณยายเด้อ เออ ขอพลานิสงส์ขอบุญกุศล เออ อธิษฐาน
ธัมมังแคล้วขาดสังฆังแคล้วขาดศัตรูภัยพานพินาศสันติสิทธิประประชาทิสาภาเคเตปิตุงเหอนุรักขันตุ ปริปูนชันตุอโรคเยนะสุเขนะจะ สาธุนะโม ข้าจะไหว้ องค์สมเด็จพระสัมมาสัม พุทธญาณอันเลิศแล้ว เป็นประดุจดังดวงแก้ววิเชียร อันมีเพียรด้วยพระพุทธคุณทั้งห้า สิบหก ข้าพระเจ้าจะขอ น้อมหัตถ์ ขึ้นนมัสการพระไตรปิฎกรัตนไตรโรจน์วรญาณสารเม ยักขะ คันธพระนาคา ติด พันตา สันติเก ยัง มุนิวาระวะจะ นาง สาทโว ตังสุนัน ตุ สาธุนะการโรกุกุสันโธโมการโรโกนาคมโนพุทธาโรกัสโปพุทโธทาการโรสยากมุนีโคตโมยะการโรอริยเมไตโย ยะการโรอริยเมไตโยปัญจพุทธานะมามิหังนะการโรกุกุสันโธชิโรมัชเชขออัญเชิญคุณสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้มีพระนามกรว่าพระพุทธกุกุสันโธ จงเสด็จมาอยู่ชิโรมัชเชเหนือท่ามกลางเกล้ากระหม่อมแห่งปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งปวงนี้เถิด โมกาโรโกนาคมโนนราธิเต ขออัญเชิญคุณสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้มีพระนามกรว่าพระโกนาคมนะ จงเสด็จมาอยู่นราชิเต เหนือหน้าผากแห่งปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งปวงนี้เถิด พุทธาโรกัสโปพุทโธทเวเนติขออัญเชิญคุณสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้มีพระนามกรว่าพระพุทธกัสสปะ จงเสด็จมาอยู่ทเวเนติในจักษุทั้งสองซ้ายขวาแห่งปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งปวงนี้เถิด ภากาโรสากยมุนีโคตโมทะเวกันเน ขออัญเชิญคุณสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้มีพระนามเสด็จมาอยู่ทะเวกันเน ในหูทั้งสองซ้ายขวาแห่งปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งปวงนี้เถิด ยะกาโรอริยเมไตโยชิวหาชิเต ขออัญเชิญคุณสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้มีพระนามกรว่าพระอริยเมไตโยจงเสด็จมาอยู่ชิวหาชิเตเหนือท่ามกลางรินแห่งปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งปวงนี้เถิดสัพพเมโทสังคมัทเมพันเตลูกกราบไหว้บูชาด้วยสัจวาจาใช่แสงเสขมัทเมพันเตด้วยบูชาสกการะเบื้องทิศบูรพาพระอัญญาโกณทัญญาอาคเนพระกัสสปะทักษิณภาษารีบุตรอุบารีหรดีทิศอานนท์สถิตปัจจินจุดพยัคฆวัมปฏิโมครานิอุดรสุราหุโรพระราชบุตร
ค่ะเขาบ่บอกจังเลยเนาะ
ออกเสียงเหนืออีสานนาพระอรหันต์ทั้งแปดทิศ
ครับ โดนแล้วบ่
ดนแล้ว
กระแสจิตลูกบูชาขอจงทรงพระกรุณาโปรดคุ้มครองป้องผองภัย
ผู้ใหญ่พูดใช่ไหมคะ
เออ นี่ละผู้ที่เคยมานำกันเจ็ดหา
อ๋ออ๋ออ๋อโอเคค่ะค่ะเนาะฝากท่านผู้ชมเด้อค่ะแฟนคลับช่องเจว่า Channel เนาะเป็นของขวัญปีใหม่เด้อค่ะมีโชคมีลาภนำกัน
เออเออเออ
ครับ
นะคะ
เออเออเจ็ดหาตัวก็ลองเบิ่ง
ปู่บอกเป็นเลขตัวใดก่อนครับ
สามหกสามนี่แหละ
ที่ปู่เพิ่นบอกตอนพิธีบวงสรวงนะครับ
อ๋อ เจ็ดห้าศูนย์บ่ครับ
เป็นเจ็ดห้าศูนย์นะครับเนาะ
ครับ
ตอนปู่เพิ่นบวงสรวงนะครับเนาะ
แม่นครับ เจ็ด
จะจะได้ก่อนอันนี้คุณน่ะ
เขาก็เจอกันเนาะเนาะ
ท่านผู้ชมครับตอนบวงสรวงกะ
เพิ่นบอก
ปู่เพิ่นบอกเป็นเลขเจ็ดห้าศูนย์
เออ
จุดหลายเทื่อมันก็บ่แม่นแล้วเพิ่นให้เทื่อใดเทื่อนั้น
ท่านผู้ชมครับวันนี้บุญธรรมนำโชคก็มา
แตกตัวนี้แตก
จุดธูปขอโชคลาภกับพระศิวลีนะครับ
อู้เดี๋ยวว่าเอาตัวแรกนี่แหละ
ก็ขอท่านผู้ชมรอลุ้นไปด้วยกันนะครับว่าวันนี้พระศิวลีจะให้ตัวเลขนำโชคกับตัวไหนนะครับ
เป็นจุดที่แรก ของเพิ่น มันใส่ตัวโเอ็นะบ่ใหม่
มีบ่ได้ถ่ายนั่นบ่ได้ถ่ายภาพนี้
เฮ้ยแต่ใช่ อันเลขหก
เมื่อกี้นี่ไหม
บ่ นี่นะมันก็ยังเอ๊ะมันออกแล้วนะ
ไม่ต้องจุดแล้วแหละเพราะว่าเทียนตาราง
วันนี้ก็มีพิธีบวงสรวงองค์ศิวลีนะครับที่บ้าน เหนือหมูม่นนะครับ วันนี้เราก็มาขอพรโชคลาภกับพระศิวลีนะครับ
โอ้ยอันนี้เอาไปปลูกได้อยู่ได้เนาะ ให้อยู่ได้นี่
ใส่อยู่ครับใส่รถใส่เรือใส่กระเป๋าเงินกระเป๋าทอง หยิบใส่ไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว ถุงมาใส่ก่อนนะ
มีกระเป๋าเงินก็ใส่กระเป๋าเงิน ใส่หน้ารถพอใส่ผ้าขาวไปในหน้ารถก็ได้ครับ
ท่านผู้ชมก็รอลุ้นไปด้วยกันนะครับ ว่าวันนี้พระศิวลีจะให้ตัวเลขโชคลาภเป็นตัวไหนนะครับ วันนี้ก็ได้ จุดธูปขอพรขอโชคลาภกับพระศิวลีนะครับ
เนี่ยผมเปลี่ยนถุง
ท่านผู้ชมครับ เห็นตัวแรกก็เป็นเลขสองนะครับ
ครับใส่กระเป๋าเงินใส่กระเป๋าทองก็ได้ดอก ได้เบิดครับ
โอ้ให้กันแน่จ้ะ
ก็เอาที่เรา
เพิ่นอนุญาตแล้วครับ
หลังจากที่จุดธูป ขอตัวเลขโชคลาภกับพระศิวลีนะครับ วันนี้ก็ได้ตัวเลขเป็นสองเจ็ดหนึ่งนะครับ ก็ให้ท่านท่านผู้ชมจดไว้เป็นแนวทางในงวดวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองห้าหกสาม นี้ด้วยนะครับ บุญธรรมนำโชคก็ขออวยพรให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ ขอบคุณครับ